สถานชีวาภิบาล และกุฏิชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวัน อุดรธานี ความหมายของสถานชีวาภิบาล เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้การดูแลชีวิตของผู้ป่วย สังคมไทยกำลังเผชิญกับปัญหาการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง และผู้มีภาวะพึ่งพิง เช่น ผู้สูงอายุติดบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยระยะสุดท้าย เมื่อผู้ป่วยต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล ได้รับการดูแลในภาวะเจ็บป่วย แต่ในการดูแลต่อเนื่อง และการดำรงชีพ ต้องมีการดูแลอย่างเป็นพิเศษ บางครอบครัวมีความจำเป็นบางอย่างที่ไม่สามารถดูแลต่อเนื่องได้ เช่น อยู่คนเดียว ขาดผู้ดูแล หรือผู้ดูแลไม่พร้อม บ้านไม่พร้อม หรือญาติไม่สามารถรับผู้ป่วยไปดูแลที่บ้านได้ และผู้ป่วยเหล่านี้ควรจะไปอยู่ที่ไหน สำหรับพระสงฆ์อาพาธ ปัญหามีความซับซ้อนยิ่งขึ้น พระสงฆ์ที่อาพาธติดเตียง มักประสงค์จะดำรงสมณเพศจนวาระสุดท้าย เพื่อรักษาศีล และดำรงอยู่ในธรรมะ แต่ด้วยข้อจำกัดด้านทรัพยากร และการจัดการในวัด พระภิกษุหลายรูปถูกขอร้องให้ลาสิกขา เพื่อให้การดูแลง่ายขึ้น ซึ่งขัดต่อเจตจำนงของพระรูปนั้น แล้วพระภิกษุอาพาธควรจะไปพักที่ไหน นโยบายกระทรวงสาธารณสุขปี 2567 เรื่องการจัดตั้งสถานชีวาภิบาลอย่างน้อยจังหวัดละ1แห่ง จังหวัดอุดรธานีได้จัดตั้งสถานชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวันอุดรธานี เป็นพื้นที่นำร่อง โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สมบูรณ์ปวโร ประธานสงฆ์เมตตาให้ใช้สถานที่และสนับสนุนผู้ดูแล จิตอาสา และดูแลด้านสาธารณูปโภค ซึ่งประกอบด้วยกุฏิชีวาภิบาล และสถานชีวาภิบาลในชุมชน ตั้งอยู่ในพื้นที่ของสถานปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน บ้านหนองหลอด ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สถานชีวาภิบาลและกุฏิชีวาภิบาล คือคำตอบสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลต่อเนื่อง และการดูแลแบบประคับประคองในระยะท้ายของชีวิต ถือเป็นทางเลือกใหม่ในการดูแลพระภิกษุอาพาธและผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยระยะท้าย และผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง ผู้ป่วยที่มีปัญหาขาดผู้ดูแล ผู้ดูแลไม่พร้อม บ้านไม่พร้อม ให้ได้เข้ามาพักรักษาต่อเนื่องในสถานชีวาภิบาล ช่วยให้ลูกหลานวัยทำงาน คนในครอบครัวสามารถออกไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวได้ โดยไม่ต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลผู้ป่วย รวมถึงการให้ผู้ป่วยได้ฟังธรรมะก่อนลาจากโลก และส่งเสริมให้เขาเหล่านั้นไปสู่นิพพานได้ โรงพยาบาลอุดรธานี มีระบบการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง และผู้ป่วยระยะท้าย รวมทั้งมีการเชื่อมโยงระบบการดูแลผู้ป่วย จากโรงพยาบาลสู่สถานชีวาภิบาลในชุมชน ได้เป็นอย่างดีแบบไร้รอยต่อ
การดูแลคนไข้ประคับประคองก็คือเป็นการดูแลคนไข้ระยะท้ายนะคะ ซึ่งเป็นการดูแลเพื่อเน้นในเรื่องของความสุขสบาย ทั้งด้านร่างกายจิตใจ แล้วก็สังคมจิตวิญญาณ เป็นการดูแลคนไข้แบบองค์รวม ไม่ยื้อแล้วก็ไม่เร่งการเสียชีวิต แต่ว่าให้คนไข้จากไปอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งในโรงพยาบาลอุดรธานี การดูแลประคับประคอง ซึ่งเป็นคนไข้ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางของเราก็มีการดูแลทั้งในโรงพยาบาลและคนไข้ที่อยู่ที่บ้านนะคะ คนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีหอผู้ป่วยทั่วไป ซึ่งก็หอผู้ป่วยทั่วไปคนไข้ก็อาจจะหนาแน่น ไม่เหมาะสำหรับการดูแลคนไข้ แล้วก็ให้คนไข้จากไปอย่างสงบ ของเราจึงมีสถานชีวาภิบาลในโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ซึ่งเรียกว่าหอเบาใจเกิดขึ้น หอเบาใจก็จะเป็นการดูแลคนไข้ ให้การรักษาประคับประคอง บรรเทาอาการความเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่างๆ แล้วก็มีเวลามีพื้นที่ให้ญาติได้มาอยู่กับคนไข้ ให้คนไข้ได้รับความอุ่นใจ แล้วก็เป็นการดูแลในเรื่องของทางจิตใจร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะรับคนไข้ได้ปริมาณเยอะ คนไข้บางส่วนจะอยู่ที่บ้าน แต่ว่าบ้านของคนไข้บางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะในการดูแล เช่นไม่พร้อมในการดูแล ไม่มีผู้ดูแล หรือว่าเป็นบ้านเช่า ไม่สามารถที่จะอยู่ที่บ้านได้ ทางโรงพยาบาลก็ร่วมมือกับชุมชน แล้วก็สถานปฏิบัติธรรมเวฬุวัน ในการสร้างสถานชีวาภิบาลขึ้นในสวนปฏิบัติธรรมเวฬุวันนะคะ ตรงนั้นเราก็จะรับคนไข้บางกลุ่ม ซึ่งส่งต่อจากโรงพยาบาลอุดรธานี แล้วก็ไม่สามารถอยู่ที่บ้านได้เนี่ยไปอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมเวฬุวัน หรือว่าสถานชีวาภิบาลที่วัดเวฬุวันนะคะ โดยที่การดูแลต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการร่วมมือของทางโรงพยาบาล ทั้งมีทีมแพทย์ พยาบาล เภสัช ทีมเยี่ยมบ้านในการติดตามดูแลอาการอย่างใกล้ชิด มีการรับคำปรึกษาทั้งทางโทรศัพท์ แล้วก็ออกเยี่ยมตลอดนะคะ หรือว่าถ้ามีอาการฉุกเฉินอะไรก็สามารถที่จะเข้ามารับยาหรือว่าพาคนไข้กลับเข้ามาในโรงพยาบาลได้ ซึ่งสถานชีวาภิบาลที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันก็เป็นความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน แล้วก็ชุมชนบ้านหนองหลอด อบต.รพสต.ในพื้นที่ทำให้เกิดความร่วมมือตรงนั้นขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะได้ช่วยเหลือคนไข้ ให้คนไข้เนี่ยได้อยู่อย่างสงบ ได้รับการดูแลทั้งทางร่างกายนะคะ และพระอาจารย์ก็ยังเมตตาให้การดูแลให้ธรรมะช่วยดูแลในเรื่องของทางใจ เป็นการประสานการดูแลทั้งทางการแพทย์เพื่อดูแลกายและธรรมะสำหรับการดูแลใจนะคะ
สถานชีวาภิบาล และกุฏิชีวาภิบาล ความหวังใหม่สำหรับผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางและพระสงฆ์อาพาธ
เหตุผลในการที่สถานปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันรับทำสถานชีวาภิบาลขึ้นมาสืบเนื่องมาจากคณะคุณหมอพยาบาลของโรงพยาบาลอุดรธานีเข้ามาติดต่อว่าอยากทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงร.10ด้วยและอาจารย์ก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ที่จะอนุเคราะห์ผู้ป่วยโดยส่วนมากที่พวกเรามารายงานก็เป็นผู้ป่วยที่ไม่มีผู้ดูแลก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยประคับประคองและผู้ป่วยพึ่งพิงซึ่งอาจารย์ก็มองว่าสถานปฏิบัติธรรมมีศักยภาพที่จะอนุเคราะห์เพื่อนมนุษย์ได้แล้วก็มองว่าศาสนากับประชาชนเนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกันประชาชนก็เป็นผู้อุปการะศาสนาด้วยปัจจัยสี่ศาสนาก็สามารถที่จะอนุเคราะห์ประชาชนด้วยธรรมะแล้วก็สถานที่ปฏิบัติธรรมได้และเป็นโอกาสที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยซึ่งผู้ป่วยเองเนี่ยที่เขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยหรือผู้ดูแลเนี่ยถ้ามาปฏิบัติธรรมในวาระสุดท้ายมันก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วยที่จะทำให้ผู้ป่วยได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างอริยทรัพย์ให้ตนเองเมื่อทำกาละแล้วเนี่ยสามารถไปสวรรค์นิพพานได้เรามองเห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ในทางโลกด้วยในทางธรรมด้วยนะ อนุเคราะห์ให้เขาได้สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อให้เขาพ้นทุกข์ได้จริงๆไม่ใช่ให้เขามาหาที่อยู่ที่ตายในวาระสุดท้ายเฉยๆ หลักธรรมที่ใช้ในการอนุเคราะห์ผู้ป่วยเราก็จะให้ผู้ป่วยได้สมทานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วให้เขารักษาศีลห้าเป็นพื้นฐาน เพื่อให้เขามีอริยทรัพย์เบื้องต้นจากนั้นเราก็จะสอนให้เขาได้รู้ลึกถึงผลอานิสงส์ที่เขาจะได้จากการที่เขาลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และรักษาศีลคือเขาจะได้ไปสู่ติโลกสวรรค์จากนั้นก็จะสอนธรรมที่ให้เขาเห็นสัจจะตามความเป็นจริงคือเห็นอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์และเห็นทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ให้เขาเข้าใจว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นของธรรมดาซึ่งเราทุกคนต้องมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ล่วงพ้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปได้แล้วเมื่อจะตายเขาก็จะไม่กลัวตายไม่ทุกขเวทนากับการเจ็บป่วยเขาจะเสวยเวทนาทางกายอย่างเดียวแต่ไม่เสวยเวทนาทางใจเพราะเขายอมรับความเจ็บป่วยยอมรับความตายได้แล้วเนี่ยเขาก็จะตายอย่างสงบคือคนที่มีธรรมเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยมีตนเป็นที่พึ่งแล้วเมื่อถึงเวลาทำกาละเนี่ยเขาจะมีสติสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละไม่กลัวตายแล้วก็จะไปอย่างสงบทุกคนพอตายแล้วเนี่ยทำกาละแล้วเขาก็จะจากไปอย่างสงบนี่คือการที่พวกเราเรียกว่า Good Death ที่อยากให้ผู้ป่วยมาอยู่ในวาระสุดท้ายแล้วก็ได้ตายดีเป็นอย่างนี้ เราก็จะไปแสดงธรรมให้ฟังเนี่ยหลังวันพระทุกวันเป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าใกล้ตายเนี่ยก็จะหลายครั้งหน่อยอาจจะทั้งเช้าทั้งเย็นติดต่อกัน 2-3 วันจนถึงวันทำกาละ กรณีที่พวกเราได้สร้างกุฏิชีวาภิบาลขึ้นมาเพื่อรองรับพระสงฆ์ป่วยที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมของเราแต่เป็นผู้ป่วยที่มาจากทางโรงพยาบาลซึ่งมาเข้าโครงการของกุฏิชีวาภิบาลตามธรรมวินัยเราก็ต้องรับเพราะเขาก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกันกรณีเป็นพระสงฆ์ก็จะให้ผู้ชายดูแลใกล้ชิดเป็นหลักส่วนหมอพยาบาลเป็นครั้งเป็นคราวตามเหตุปัจจัยแต่ผู้ดูแลประจำก็จะใช้ผู้ดูแลเป็นผู้ชายเพื่อให้พระสงฆ์เกิดความสบายใจในการดูแลรักษาด้วยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดหลักธรรมวินัยอะไรให้มีพระคิลานุปถากด้วยบางทีอาจารย์ก็เข้าไปดูด้วยบ้าง กรณีที่ ผู้ที่เป็นผู้ป่วยมาอยู่ที่สถานชีวาภิบาล พุทธบุตรสวนเวฬุวันและกุฏิชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวัน ทั้งภิกษุและอุบาสกอุบาสิกาถ้าทำกาละที่นี่นะเราก็จะมีการ จัดทำฌาปนกิจศพให้คือเผาศพให้ทั้งหมดค่าใช้จ่ายก็ตามเหตุตามปัจจัยถ้าผู้ป่วยไม่มีเราก็ดูแลอนุเคราะห์ไปตามเหตุถ้าผู้ป่วยมีญาติมีพี่น้องที่เขามีกำลังทรัพย์ก็ตามสติตามกำลังไม่ได้เรียกร้องแต่เราก็ทำให้ทุกราย ส่วนหนึ่งเราจัดเป็นสถานชีวาภิบาลและกุฏิชีวาภิบาลส่วนหนึ่งก็เป็นที่พักของผู้ปฏิบัติธรรมไปด้วยและเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอนุเคราะห์กันไปถือว่าเป็นเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหมดทั้งผู้ปฏิบัติธรรมประจำและผู้ป่วยในสถานชีวาภิบาลคือให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้อนุเคราะห์ผู้ป่วยด้วยไม่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมไม่เป็นอุปสรรคต่อการดูแลผู้ป่วย โครงการของกระทรวงสาธารณสุขนี้จะเกิดขึ้นได้ มันต้องช่วยกันหลายหน่วยงานเนาะทั้งพวกเราซึ่งเป็นหมอเป็นพยาบาล ซึ่งมาจากโรงพยาบาลด้วยทั้งโรงพยาบาลท้องถิ่นรพสต.ด้วยทั้งอบต.ด้วยมันต้องร่วมมือกันมันถึงจะยั่งยืนเพราะถ้าไม่ร่วมมือกันมันก็จะไม่ยั่งยืน แล้วพระสงฆ์ก็ต้องมีกำลังมีความสามารถที่จะอนุเคราะห์ผู้ป่วยด้วยถึงจะสามารถทำให้ยั่งยืนได้จริงๆอย่างที่สปชช.ช่วยมาเนี่ยรายละ 10,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากที่มาช่วยเหลือตรงนี้ถ้ามีผู้ที่มีกำลังช่วยเหลือกันเยอะๆโครงการแบบนี้มันก็จะยั่งยืนเพราะมันสามารถจะดำเนินโครงการไปได้คือโครงการนี้เป็นโครงการเสียสละเป็นโครงการทำบุญจริงๆก็ อยากให้คนที่มีกำลังทรัพย์อยากทำบุญนั่นแหละมาช่วยทำโครงการนี้ให้มากเหมือนเสียสละทำบุญเราช่วยน้ำท่วมช่วยได้ช่วยไฟไหม้ช่วยได้อันนี้เราช่วยชีวิตคนแล้วยังจะอนุเคราะห์ให้เขาได้ไปสวรรค์นิพพานด้วยเหตุผลที่รับทำสถานชีวาภิบาลส่วนหนึ่งก็คือ เรามีศักยภาพที่จะอนุเคราะห์ให้เขาเนี่ยได้สร้างบุญสร้างกุศล ไปจนถึงบรรลุสวรรค์นิพพานได้เราจึงทำตรงนี้ งานนี้เป็นงานเสียสละมันเป็นงานเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ทุกอย่างไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนมาเป็นเงินแต่คือเราทำบุญเราสร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออนุเคราะห์เพื่อนพรหมจรรย์อนุเคราะห์ผู้ที่ไร้ที่พึ่งทั้งที่เป็นพระป่วยทั้งที่เป็นโยมป่วยอย่างเงี้ยมองว่ามันเป็นการช่วยเหลือสังคมอยากให้เห็นว่าศาสนากับมหาชนเนี่ยพึ่งพากันได้แล้วพึ่งพาให้ถูกวิธีมันสามารถจะพึ่งไปจนถึงสวรรค์นิพพานได้
ความสำเร็จของการทำสถานชีวาภิบาล เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืนของเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในโครงการของชีวาภิบาลของจังหวัดอุดรธานี เพราะว่าทางสถานชีวาภิบาลได้ตั้งอยู่ในท้องถิ่นที่เราได้ดูแลอย่างดี เพราะว่าต่อไปนี้ถ้าทางสถานชีวาภิบาลมีอะไรก็ ให้ประสานมาทางเราเราพร้อม ยินดีที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
นโยบายสถานชีวาภิบาลนะครับ เป็นนโยบาย ที่กำหนดขึ้นมาถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ เราจะได้ดูแล คนระยะสุดท้ายทั้งทางจิตวิญญาณแบบองค์รวม เพราะว่าตรงนี้จะมีทางพระอาจารย์ดูแลทางจิตใจ แล้วก็เป็นนโยบายที่เราพร้อมสนับสนุนครับ โดยอันดับแรกคือด้านบุคลากรนะครับ บุคลากรเราจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือ1บุคลากรของรัฐของเราก็จะมีพยาบาลนะครับ ที่จะไปช่วยดูแลในสถานที่ตรงนั้นนะครับ อันที่2ก็คือภาคเอกชนก็มี CG นะครับ ที่เข้าไปร่วมให้การบริการ อันที่3คือสนับสนุนเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ฉุกเฉินต่างๆ ที่ทางหน่วยชีวาภิบาลขอมา เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างนะครับ
ซึ่งตั้งแต่เราเริ่มโครงการมาเนี่ยคนไข้ก็ได้รับการดูแลที่ดีมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าสามารถที่จะมีการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ ให้ทุกพื้นที่เนี่ยได้มีการดูแลแบบนี้ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการได้ช่วยเหลือคนไข้ แล้วก็ทำให้คนไข้ได้จากไปอย่างสงบอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
การสร้างสถานชีวาภิบาล และกุฏิชีวาภิบาล ไม่เพียงช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย แต่ยังสะท้อนถึงความเมตตา และการเห็นคุณค่าของชีวิตในทุกช่วงวัย หากมีการสนับสนุนที่เข้มแข็งจากทุกภาคส่วน สถานที่เหล่านี้จะกลายเป็นแหล่งพลังงานทางจิตใจ ที่ช่วยเปลี่ยนความทุกข์เป็นความสงบ และนำพาผู้ป่วยไปสู่การสิ้นสุดชีวิต อย่างมีความหมายและสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง